แม่เอามื้อเช้าให้ลูกค่ะ มื้อเช้าให้ลูกก่อนไปโรงเรียนนะคะ แม่สมศรีก็กินไข่ต้มกับ บีทรูท ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็ต้มน้ำขิงให้ขยะ ทำมื้อเช้าให้ลูกๆก่อนไปโรงเรียนค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ คือแบบ เรายังไม่หิวนะ คือตอนเช้ามันอันนี้ มันเช้าเกินไป แต่เราก็เตรียมของไว้เพื่อนๆนี่ เครื่องซักผ้าค่อยก็ ดีดเป็นที่เรียบร้อย มีอย่างนอกมาแต่ บีทรูท เอาบีทรูท กับไข่ต้มนี่แหละ แล้วก็มี โอ้บลูเบอร์รี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ พี่น้อง จะเอาบลูเบอร์รี่ไปด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเอาบลูเบอร์รี่ล้างก่อน เราจะใส่บลูเบอร์รี่ไปกินด้วยมื้อเช้าของเรา เป็นการกินมื้อเช้าที่ไม่เคยเหมือนใคร อยากเห็นหน้าลูกคุณแม่จัง อ๋อ เขากำลังแต่งตัวไปโรงเรียนอยู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ให้เขาแต่งตัวก่อนนะคะ เด็กๆก็จัดแจงตัวเองเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปโรงเรียนนะคะ บลูเบอร์รี่ นี่ บลูเบอร์รี่ Hey go ก็คือตอนเช้าๆเราก็จะ ยุ่งๆแบบนี้นิดนึง แต่ก็ยังพอได้อยู่ กินบลูเบอรี่ไข่ต้มบีทรูทพี่น้องเอ้ย อาหารอะไรเนี่ย แต่มันก็ยังกินได้ มันเช้าเกินไป2 โมงเรายังกินอะไรไม่ได้นะคะ มันเช้าเกินไปสำหรับเรา มีอะไรกินบ้าง บีทรูทก็คือเป็นแบบคล้ายๆกับหอมหัวใหญ่แต่มันจะไม่ใช่นะคะ คล้ายๆกับมันนะเขาต้มมา แล้วก็ไข่ต้ม ไข่ต้มยางมะตูม แล้วก็
Mom, I'm leaving now. My friend's already there.
ลูกสาวเตรียมตัว You know want the egg?
No, I already brushed my teeth.
โอเค be good นะ ไปโรงเรียน โอเค Love you. เบิ้งเบิ้งเบิ้งมันถือบ่นี่ ไป เอานี่ไปนำเอาเสียบใส่
Hmm?
เสียบใส่ประตู เปิดดีๆ ใส่รองเท้า School shoes ได้ยัง The school
I need new ones.
the what is that the PE
Yeah, it's on
โอเค
my butt. Can you please do these?
ใส่ดีๆน้องโพ
Jesus, please put that there.
ชิลูกก็ได้ขาขึ้นมา โทรศัพท์แม่จะตกไหมเนี่ยอยู่ใส่ไปอย่างสองอันถุงเท้า
I not. I only want one.
One.
Yeah.
มันคือจังแบบ
I told you I need new school shoes.
Nothing wrong.
Yes, the rings. I want them like, like the ones like Reese's, but they're gonna be shiny.
เอามา
They're like the shape of Reese's, but they're shiny.
Why this name out?
It's because they're broke.
You pick it up.
No, too hard to pick off.
โอเค
Okay, love you.
พี่สาวไม่กินข้าว โอเค Love you, give me kiss. ไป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 
Bye.
bye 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 ไปแล้ว สาวน้อยรีบนะคะ